พี่ต่อใกล้ถึงวันแม่แล้วเนาะอยากให้แบบเออพูดถึงเรื่องอวยพรหน่อยค่ะเอาเรื่องอวยพรก่อน
ครับผมก็
อะไรอ่ะเอาเอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่โอเคอ่ะ
อ๋อหมายถึงให้มองอันนี้เป็นหลัก
ห้าสี่สามสอง มองปกติเลยเหมือนตอนสัมภาษณ์
อ๋อโอเค
โอเคห้าสี่สามสองอ่ะใกล้ถึงวันแม่แล้วค่ะอวยพรแบบนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับก็สิบสองสิงหานี้นะครับผมก็ตรงกับวันแม่ก็ขออวยพรคุณแม่ทุกๆคนด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้คุณแม่เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอ่อไม่ป่วยง่ายมีความสุขมากๆยิ้มเยอะๆในทุกๆวันขอให้เป็นที่รักของลูกๆนะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อ นั่นแหละครับขอให้ทุกคนมีความสุข
ใส่ใส่ เออเราเราเรามีความพิเศษอะไรไหมสำหรับปีนี้จะไปเซอร์ไพรส์หรือจะมีอะไรอย่างนี้ไหมสำหรับตัวเอง
ผมว่าปีนี้จะเป็นอีกปีที่เราจะต้องลองอะไรใหม่ๆสำหรับวันแม่เพราะว่า เหมือนกับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนอะแบบเช่นการออกไปข้างนอกเดี๋ยวเนี้ยเราก็ต้องคิดว่าแบบเฮ้ย ที่นี่ ปลอดภัยไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยสำหรับทั้งตัวคุณแม่เราและตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เรียกว่า safe ต่างคนต่าง safe อะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ยิ่งเราออกมาทำงานบ่อยด้วยก็แล้วเราเคยเคยติดแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ก็ยิ่งพยายาม save อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าความปลอดภัยก็ยังสำคัญเนาะ
ใช่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่าการติดแล้วแล้วทำให้แบบกลัวน้อยลงเพราะผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งติดแล้วยิ่งกลัวคนที่บ้านติดอะไรเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะ
insert อยู่เหรอ
คุยอยู่ มาแล้ว ฮะ
พี่ต่อพี่ต่อ
แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะอันนี้อยากมากอยากเจอคนนี้มาก
เรียบร้อยค่ะ
เจอกันนะคะ
อ่ะ
อ่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะ ไม่ได้ซีนอะไรเลย
อ่า แม่เอาไหมเนี่ยแม่
เออฝั่งโน้นไงขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย